สรุปสั้นๆ 10 นิสัยไม่เป็นคนหัวร้อน ไม่ได้สอนแค่ให้เราเป็นคนใจเย็นขึ้น แต่สอนวิธีมองชีวิตแบบปล่อยวางอย่างชาญฉลาด อ่านแล้วรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะกลายเป็นนักปราชญ์ที่เดินสายกลาง แต่อย่างเท่ ใครที่หัวร้อนง่ายหงุดหงิดบ่อย คลิปนี้ช่วยได้จริง สรุป 10 ข้อคิด 1. อย่ารีบตัดสินอะไรใน 3 วินาทีแรก รีบไม่ได้ช่วยให้ดีขึ้น ผู้เขียนบอกว่าทุกครั้งที่มีอะไรน่าหัวร้อนโผล่มา เช่นการโดนพูดแทงใจ หรือเจอสถานการณ์ที่ไม่ถูกใจ อย่าเพิ่งปรี๊ดแตก ลองนับ 1-3 แล้วจะเห็นว่าหลายเรื่องไม่คุ้มค่าที่จะอารมณ์เสียเลย 2. เลือกปฏิกิริยาไม่ใช่ปล่อยให้อารมณ์เลือกเรา หัวร้อนมักมาพร้อมกับปฏิกิริยาอัตโนมัติ เช่น ขึ้นเสียงหรือประชดประชัน แต่จริง ๆ แล้วเราสามารถเลือกว่าจะตอบโต้อย่างไง ถ้าใจเย็นลงก่อน 3 วินาที 3. คำพูดของคนอื่นไม่ได้กำหนดคุณค่าในตัวเรา ประโยคที่เจ็บแสบจากคนอื่นบางทีไม่ใช่ความจริง ผู้เขียนย้ำว่าฟังแค่ไหนก็ได้ แต่อย่าพกเอาไว้ในใจ เพราะชีวิตมันสั้นเกินไปที่จะเสียพลังไปกับคำพูดลบๆ 4. หายใจลึกๆ แล้วเดินหนีบ้างก็ได้ เทคนิคนี้ง่ายมากแต่ทรงพลัง เจอสถานการณ์ที่หัวกำลังจะปะทุ เช่น มีคนพูดจี้ใจดำ ให้หยุด หายใจลึกๆ แล้วเดินออกไป คุณจะรู้สึกเหมือนได้กลับมาคุมเกม 5. จงยอมรับว่าโลกนี้ไม่ได้หมุนตามเรา เรื่องที่คนอื่นทำให้เราหงุดหงิด บางทีมันก็แค่โลกหมุนแบบที่มันเป็นเอง ไม่ใช่ว่าเขาตั้งใจจะมารบกวนเรา ปล่อยผ่านง่ายกว่าที่คิด 6. หัวร้อนนั้นแพงเกินไป ทุกครั้งที่เราโมโห เรากำลังเสียเวลา เสียพลัง และอาจเสียความสัมพันธ์ดีๆ ไปแบบที่เอาคืนไม่ได้ ฉะนั้นคิดก่อนว่าความโกรธนั้นคุ้มหรือเปล่า 7. ค้ำตัวเองให้ได้แล้วคุณจะรอด ผู้เขียนแนะนำให้มองสถานการณ์ตลกๆ หรือหัวเราะกับความเฟลของตัวเองบ้าง ความหัวร้อนจะหายวับเหมือนฟ้าหลังฝน 8. อย่าเป็นหม้อแรงดัน ต้องมีวาล์วระบายอารมณ์ บางครั้งความโกรธมันสะสม อย่าเก็บไว้จนมันระเบิดออกมา ลองหาทางระบายอารมณ์ เช่น ออกกำลังกาย หรือเขียนระบายในสมุด 9. จดจ่อกับสิ่งสำคัญ อย่าเสียเวลากับสิ่งไม่สำคัญ ผู้เขียนย้ำว่าชีวิตมันสั้น ถ้าจะหัวร้อนกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ลองถามตัวเองว่า 5 ปีข้างหน้าเราจะยังจำเรื่องนี้อยู่ไหม ถ้าคำตอบคือไม่ ก็ปล่อยมันไป 10. คนที่สงบในวันที่ควรหัวร้อนคือคนที่ชนะ ไม่ใช่แค่ชนะสถานการณ์ แต่คุณกำลังชนะตัวเอง ความสงบคืออาวุธลับที่ทำให้เราโดดเด่นและเหนือกว่าในทุกสถานการณ์